สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พอดีมื้อนี้จะพามา หาของป่าด้วยครับ พอดีมีลูกค้า ขาประจำเพิ่นต้องการแบบเป็นของป่าเป็นภูป่าที่มีความด่างตามธรรมชาติ เพิ่นอยากได้แต่ว่าราคาบ่บ่แพงปานใดแต่ว่า ซึ่งบริเวณป่าแถวเขตบ้านผมนี่มันจะมีหลายครับผม นี่ครับ ภูป่านี่ครับผม ซึ่งมีความสวยงามตามธรรมชาตินี่ครับผม หลายครับผมแถวป่านี่พุ่นครับข้างในพุ่นแห้งหลายครับผม เดี๋ยว ผมจะทำการเก็บ เอา ไปแล้วก็ไปชำไว้แล้วก็ส่งให้เพิ่นเนาะ ซึ่งผมมีลูกค้าประจำอยู่แล้วครับผมแต่ว่า สำหรับบางคน ที่เพิ่นมีหลายอยู่แล้วเนาะตามโอ้ขาดซ้ำ เดี๋ยวเราต้องขุดทำการขุดเอาเดี๋ยวผมพาไปเลาะเบิ่งก่อนก็ได้เดี๋ยวขากลับออกไปจังสีขุด ทำการขุดเอา ที่มีรากมันครับผม ซึ่งในป่านี่เพิ่นจะมี พวก ไม้พลูหลายครับผม นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นพลู เลื่อยกันไปอย่างนี้ครับผมซึ่งคนในเมืองตอนนี้ เพิ่นกำลังมีความต้องการ ในไม้ ที่เป็น พืชไม้สวนป่าเนี่ยครับผมเพิ่นจะเอาไปประดับ ผมก็เลย รับปากเพิ่น ครับ หลายครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยๆเด้อครับผม เดี๋ยวขากลับออกไปจังขุดเอาไปเนาะ ซึ่ง ซึ่งป่าบริเวณนี้ก็เป็นป่าผักหวานที่ผมเคยมาหาตั้งแต่คลิปที่ย้อนไปช่วงแรกๆโบราณที่ผม ทำคลิปเห็นบ่ครับผม คำพูดดวงดีเนี่ยก็จะได้ผักหวานติดไม้ติดมือไปนำเลยครับผมเดี๋ยว ผมจะเก็บเอาไปนำเลยครับผมเพราะว่า ถ้าเราเห็นแล้วก็จงไว้บ่ได้ครับผมเพราะว่าเจ้าของเพิ่นหลายมองนี่ เป็นศูนย์รวมของไทยบ้านครับผม ต้องเก็บเอาไปนำพร้อมนี่ครับ เดี๋ยวผมจะ ทำการ เก็บไปแล้วก็ สะสมไปเรื่อยๆแล้วก็ ค่อยเก็บ ภูป่าไปนำเด้อครับผมเอา ขยับไปเบิ่งข้างในอีกคนครับผม เดินไปเดินมากก็เห็นเห็ดป่ามันเกิดเองตามธรรมชาติเด้อครับผมเบิ่ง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 โอ้ยเนาะโอ้ยมัน ลายแล้วบ่นี่เท่าแล้วบ่นี่ โอ้ยเบิ่งนี่เอา เก็บไว้เก็บไว้เพื่อได้หมู่มันเนาะ เป็นเห็ดดินเนาะครับผม โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆเนาะจังสิ พอหมู่มันก็จะสิเก็บเอาเรื่อยๆครับผม มีอีกบ่เนาะบัดนี้เนาะให้แบ่งก่อนร้านนี้มีต้น หัวปุกหลายได้ครับผมนี่ครับ แต่ว่าคนสวยมากแถวนี้เพิ่นบ่ค่อยกินหรอกครับผม นี่แต่ต้นใหญ่พุ่นนะ ขึ้นยอดเมื่อกี้นี่โอ้เต็มนึงบ่มีคนเอาไปกินเลย แต่ว่าคนบางบ้านเพิ่นก็กินดีแต่ว่า แถวหมู่บ้านผมมันบ่ค่อยกินครับผมเนาะพุ่นนะต้นนี้ต้นท่วมหัวบ่ได้ครับเนี่ย หลายคักครับผม หลายคักเป็นต้นอันนี้แหละครับผม ต้นอีบุกผักอีลอกก็มีครับผมนี่ครับ ผักอีลอกจะต้นน้อยๆเนาะ นี่ครับ โอ้ มีหลายแต่ว่าแกง ต้องแกงคนแกงเปลี่ยนครับผมจะสิแกงได้ก็ย่านมันคันนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งต้นมันใหญ่ที่มันเลื่อยขึ้นด้วยครับผม แต่ลูกค้าเพิ่นอยากได้ต้นน้อยนี่ไปปลูกไว้แล้วก็ให้มันเลื่อยขึ้นนี่ครับผม นี่ครับมันจะมีลักษณะสวยงามด้วยครับผมถ้ามันเลื่อยขึ้นแล้วคุณนะ นี่ครับเพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นสวนป่านะครับผมนี่ครับ มันจะเลื่อยขึ้นไปเรื่อยๆ นี่ครับตามต้นไม้เพิ่นก็จะเฮ็ดเป็นคือจัง เป็นสวนป่าอยากมีต้นไม้ ที่มันเป็นป่า อ๋อนี่ครับ เนี่ยอันนี้ต้นน้อยๆครับผมใบน้อยๆสวยๆนี่ครับ โอ้แปลกครับผม จากว่าในเมืองเพิ่นเล่นอยู่บ่จักนี่ก็ได้ <laughs> บ่ซื้อนี่ล่ะ <laughs> คำมันซื้อก็จะมาโคตรให้เพิ่นถ่ายรูปไปให้เพิ่นเบิ่ง <laughs> ไม่เดที่เพิ่นต้องการไว้ว่า มันบางที ตามป่ามันราคาบ่แพงปานใดก็ ก็หาให้ได้อยู่ครับผมพอหาให้ได้อยู่ นี่ครับคือจากต้นอันนี้มันมีหลายอยู่แล้วเนาะตามหมู่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮานี่ก็ มีหลายอยู่แล้วมันมี มันจะมี พันธุ์ที่บ่หลายหลายอย่างซี่ครับผมจะมันจะเป็นเครือใหญ่เลยครับตัวนี้ ซึ่งมันก็เป็นเครือเลื่อยขึ้นไปเฮือนครับผม สำหรับคนมักของป่าเพิ่นก็จะมัก ต้นที่โอ้นี่เด้ครับเห็นแล้วครับต้นใหญ่มัน นี่เด้ครับผม เนี่ยต้นใหญ่มันก็จะเลื่อยขึ้นไปสิครับผมเห็นบ่ นี่ครับ มันใบใบใหญ่ครับตัวนี้มันจะมีสองอย่าง นี่ครับ นี่ครับ เบิ่ง ต้นที่มันขึ้นเลื่อยขึ้นไปด้วยครับมันมีความสวยงามอยู่ด้วยครับผม นี่คนในเมืองเพิ่นบางทีเพิ่นมักอารมณ์แบบฟิลอยู่ในป่านะครับผมนี่ครับผม นี่ครับใบมันจะงามไปอีกแบบได้ครับผมนี่ครับผม นี่ครับ ต้นพลูป่านี่มันก็จะมีหลายสายพันธุ์เนาะแต่ว่า เดี๋ยวให้เบิ่งอีกต้นนึงนะครับ นี่ครับ นี่ครับมันจะมีฮาก เห็นบ่ครับ มันจะมีฮากแล้วก็ยาวขึ้นไปครับสำหรับคนมักเนี่ยโอ้เพิ่นว่างามเลยครับผมนี่ครับ นี่ครับเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดลักษณะจังซี่แหละครับผม นี่ครับ นี่ครับก็จะไปเกาะแล้วก็เลื่อยขึ้นไปสิครับผม เป็นอารมณ์แบบอยู่ในป่านะครับผม นี่ครับอีกสายพันธุ์หนึ่งเห็นป่ะครับผม นี่ครับซึ่งมีความสวยงามเติบได้ครับผมถ้าเรา เอาไปปลูกไว้ก็ได้ครับผมนี่ครับ ต้นนี้เผลอๆผมอาจจะเอาไปนำก็ได้ครับผมเพราะว่า มันสามารถใหญ่ใหญ่ได้เพราะมันผุแล้วครับผมผมบางทีผมอาจจะไปปลูกไว้ ไอ้บ้านนาผมครับผมนี่ครับนี่ครับเดี๋ยว จังหวะดีๆค่อยเอา มีดมาฟันเอาครับผมนี่ครับโอ้หากมันงามครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวมือมือเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเอาครับผมนี่ครับต้องเอามาเอาต่างหากครับผม เราต้องเอามีดมานำครับผม นี่ครับ พอเราทำการชำรากมันติดแล้วเราก็จะทำการส่งให้เพิ่นเนาะครับผม ซึ่งต้นไม้ต้นนี้จะมีปลายทางไปส่งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตเด้อครับผมครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ ขอติดตามคลิปต่อไปเด้อครับขอบคุณครับ